ใช้ใบมีดตัดไม้ ใบมีดตัดหญ้า ผ่าหมากเป้า จำด้วยหมักเป้าน้ำหอมเขาว่าน้ำหอมมานะ กินจำด้วยด้วย ฝากติดตามด้วยค่ะกูก็ฝากติดตามด้วยค่ะเนาะเมื่อไหร่มาตีสวน สวนลำไย เขามากินด้วยหมักเป้ามานะ อยู่ที่ห้องก็ไม่นะเนาะ ออกมาอยู่จำ จำสวนจำหางอินกว่า อีนี่นี่ค่ะออกมาละก็ไม่แตะเข้มแล้วยะอะไร อาลูวานเตหรอ อืมไม่ใช่ไหมฮะอะไรน้ำเต็มปิ๊ก อาโลสุดยอด อร่อยจริงๆ ตัวน้องค่ะเขาเนี่ยฮะเดี๋ยวเสียงอ่ะ อร่อย แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ความสุขของเรานะครับเรามีรถมีกามีเงินแคมมีเงินนำ อร่อยแคมไปเจอ นะ อร่อย เก็บพยาไปก่อนนะนะเพราะว่าผ่าเต้ๆอะ เดี๋ยวโซ่มาเหมือนกันนะเฮียนะ ลืมมาโซ่มา นี่ เปลือกหัวกินหมดนะ ตุ้มหนุ่มหมดแล้ว มาตัดยาในว่ามันน่าชูยังไงเว้ยนะฮะ เนี่ยตัวหนอกเป้าอยู่ในนั้นเด้อตัวหนอกเป้า มีหลายปุ่นเหรอหลายทั้งน้อง